สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ THEDestiny นะครับ เชื่อว่าตอนนี้ใครหลายๆคนกำลังไต่ rank กันอย่างดุเดือดเลยใช่ไหมล่ะ วันนี้มี patch เข้ามานะครับ คือ patch สองจุดศูนย์ เดี๋ยวข้อมูลสำคัญสำคัญมีอะไรบ้าง ผมจะอัปเดตให้ฟังกันนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือระบบ Mastery หรือว่าค่าความชำนาญแชมเปี้ยนที่ผู้เล่นจาก พี ซี หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบกันมากๆเลย ตอนนี้ผู้พัฒนาได้ใส่เข้ามาแล้วนะครับ โดยที่เราจะทำได้ยังไงใช่ไหมว่าจะมีค่า Mastery เนี่ยจะกดได้ยังไงใช่ไหม โดยที่เราไปที่นี่เลย Collection ของเราเราไปที่ Emote แล้วก็เลือกใส่เลือกใส่ Emote ตัวนี้นะ เข้ามาตัวเนี้ย โดยรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถกดได้เมื่อความชำนาญแชมเปี้ยนถึงระดับ ห้า ขึ้นไปนะครับ ในสิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยเนี่ย ผมว่าแชมเปี้ยนใหม่เผ่ายอโดทั้ง ห้า ตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่าให้ฟังว่าทั้ง ห้า ตัวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งอะไรบ้าง แต่ว่าไม่ขอลงลึกในเรื่องของ skill นะครับ เพราะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ โดยตัวแรกเลยเนี่ยคอกิเนี่ยเป็นได้ทั้ง mid lane หรือว่า เอ ดี ซี ก็ได้นะครับ เคนเนนอยู่ในตำแหน่ง Baron lane ชูทาน่าอยู่ในตำแหน่ง เอ ดี ซี นะครับ ลูลูอยู่ในตำแหน่ง support ครับ teemo เป็นได้ทั้ง mid lane แล้วก็ Baron lane เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของแชมเปี้ยนทั้ง ห้า ตัวเนี่ย เราก็ต้องคอยติดตามดูนะครับว่า Riot เนี่ยจะเอามาทั้ง ห้า ตัวเลยไหม หรือว่าจะทยอยนำเข้ามานะครับ ตอนนี้ที่พวกเรากำลังเล่นอยู่เนี่ยก็คือซีซั่นที่ศูนย์นะครับ หลังจากจบซีซั่นนี้เราจะเริ่มฤดูกาลใหม่ก็คือซีซั่นที่ หนึ่ง โดยจะมีของรางวัลพิเศษเป็น skin ของทรินดาเมีย skin ที่ชื่อว่า Glorious Tryndamere นะครับ ถ้าใครอยากได้เนี่ยจะต้องไต่ rank ให้อยู่หลังน้อยระดับโกนะครับ แล้วก็คอยรับรางวัลหลังจบซีซั่นนั่นเอง อีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจนะครับก็คือระบบ ping ที่เพิ่มมาใหม่นั่นเอง ก็คือเวลาเพื่อน ping อ่ะเราสามารถตอบกลับเพื่อนได้นะครับ อย่างเช่นเพื่อน ping ว่าให้มาต่อสู้ตรงนี้ เราสามารถกดที่มุมขวาเพื่อตอบโต้ได้นะครับทำให้เราสามารถสื่อสารได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ ในส่วน skin ที่จะเปิดขายเนี่ยก็มีมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Sad Robot Amumu Earth Rider Corki Arcade Corki Star Guardian Janna Star Guardian Jinx Arctic Orb Kennen Star Guardian Lulu Dragon Trainer Lulu Star Guardian Lux Cotton Tail Teemo Gorilla Tristana Arclight Varus Little Devil Teemo Little Demon Tristana Wicked Lulu Super Kennen หรือว่า Star Guardian Ezreal นะครับที่จะเข้ามา ก็ต้องคอยติดตามกันว่าจะเข้ามาพร้อมกันเลยทีเดียวไหม หรือว่าทยอยเข้ามานั่นเอง และสุดท้ายเลยเนี่ย อีเวนท์ที่ผมคาดว่าน่าจะมาแทนอีเวนท์ที่จบไปแล้วอย่าง Noxian Brotherhood หรือว่าอีเวนต์ของวูคองนะครับ น่าจะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับเผ่าโยโดนะครับ เพราะว่าในอีเวนต์ของวูคองเนี่ยมีการระบุไปอย่างชัดเจนเลยว่าจะต้องใช้เผ่าวาสตายาในการทำ quest นะครับ เผ่าวาสตายาก็คือเผ่าครึ่งสัตว์ครึ่งคนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาลองติดตามกันดูอีกทีว่าอีเวนต์ใหม่ๆเนี่ยจะเป็นยังไง อ่ะแต่ว่าส่วน patch ที่จะมีการปรับปรุงการ buff nerf แชมเปี้ยนเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีเข้ามานะครับ ผมคิดว่าน่าจะเพราะว่าใกล้จะจบซีซั่นแล้ว เขาน่าจะปรับปรุงหลังจากจบซีซั่นเพื่อเปิดซีซั่นใหม่นะครับ อ่ะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยผมจะไม่ขอลงลึกนะครับ เพราะว่าส่วนสำคัญสำคัญก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ